ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Golfchan Channel Japan นะคะ วันนี้เด็ดพริกมาแล้วก็ใบกะเพรา แล้วก็โหระพานะคะ จะเก็บไว้แช่ตู้เย็น ไว้กินหน้าหนาวค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะมีวิธีการยังไงในการถนอมไว้กินนานๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้พริกแล้วนะคะ นี่ เอาขั้วออกหมดแล้ว ขั้วมันออกหมดแล้วเนี่ย พริกหนึ่งกิโลได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างแล้วก็ใส่ถุงแช่ตู้เย็นนะคะ ก็จะล้างพริกนะคะ ล้างแล้วก็ แห้ง แล้วก็จะเอาใส่ช่องฟรีซเก็บไว้กิน ค่ะ ก็ล้างพริกเสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้มันสะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็จะเอาใส่ถุง แล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ เวลาเราเอามากิน เราเอามาทำอาหาร หรือว่ามันใช้ก็จะได้ไม่ต้องล้างอีกนะคะ นี่ค่ะ แช่ไว้กินเป็นปีเลย ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาพริกใส่ในถุงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถุง เอาไว้กินหน้าหนาวค่ะ เราจะไปแช่แข็ง ถุงใหญ่เลย นี่นะคะ ใส่ลงไป ล้างเสร็จแล้วก็ใส่ถุงไป นี่ค่ะ ก็จะปิดเป็นซิปไว้ นี่ค่ะ พริกหนึ่งกิโลก็จะได้ถุงเท่านี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปแช่ช่องแข็งไว้กินหน้าหนาวค่ะ